ไปทั่วล้นไปทั่วลงไปทั่วเลยพี่อะ ยังได้เนาะ300วิวก็ยังมีเนาะ
โอ้มื้อนี้ไอ้หยังไอ้นี่หนู
หนูครับหนูจากฟาร์ม
หนูจาก
KAMSANYA ครับ
ฟาร์ม KAMSANYA เนาะ
KAMSANYA ฟาร์ม
โอ้ยมีแต่ตัวอ้วนครับ อุ
ผลิตผล้
ย ว่าเป็นหมูหน่อย
ว่าเป็นหมูหน่อยคือแมนว่าเป็นหมูหน่อย นี่กี่ย่าง
ตัวนี้ย่างบ่ครับ
หมักย่าง
อืม อืม ติดต่อได้นะครับ ในเพจ KAMSANYA ครับ ผู้ใดอยากเอาไปซิม
มาเลยมาเลยมาเลย ขนน้อยหายปัดบ่มี
ต้องไปติดตามเพจครับบ่สิรู้ว่าเลาเลี้ยงจั่งใด กินฮอดของนอกครับหนูเลาเลี้ยง
เลย อะโวคาโดองุ่นไรเมล็ด
เออ พู้นน่ะ
เราดูนะ
อู้ยแต่ละตัว อันนี้เราสิแบบซอยจุบ่เนี่ย
ร้อยจุ
<laughs> มาครับแซ่บๆที่เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวสิหมักเดี๋ยว โอเค
เอากลับไปบ้านสองตัวเนี่ยนะบ้านหน้าเอากลับไปเลย ลูกมันเอาให้
เห็ดเบิร์ดได้บอกกำนัน อยากตัวหนึ่ง
โอ้จงไว้ทีเดียวพอ
เนาะ อันนี้อีกเนาะ
เดี๋ยวใส่เครื่องในอีกใส่พวกเนี้ยใส่เบิดเลยนะตัดตีนนะตีน
มีย่างอีกนะมีย่างนะ
ตีนเก่าจ้ะ
จุ่ม เอาตีนจุ่มเอาใส่เลย
โอ้เบิดทาเลยว่ะ ตัดเลยจ้ะ
แล้วแต่ความรู้สึก สุดยอดแล้วสูตรการเลี้ยงอ่ะ กินเกินหมูมีอย่างน้อยอ่ะ เนี่ย ตลก เอาได้มองเนี่ย ไปเปิดร้านแข่งกับ
ย่างอ่ะ
KFC อ่ะ
โอ้
<laughs> ต้องมีหลายๆอ่ะ เออ มีหลายๆมึงเนอะ
เออทานใส่คือ
เอ้ยก็ดิน เอ้ยก็
เออ
เลย
บ่ทันได้ออกจากอูเปียเลยตั้งแต่เจ้ากลับบ้านน่ะ
คลิปที่ออกมามันโอ้ยคนหนึ่ง
วะ
ขับไปฝนก็ตก
ผู้หนึ่งหลับมิตรโลมาปะตื่นขึ้นอูเปียตอกใหญ่อีก
นางเอียดเปียดเอียดเปียดอยู่เนาะ
ขับไปฝนตกน้อยหิวนอนเนาะจอดรถได้หน้าบ้านหลับโอ้ยเป็นชั่วโมงไม่ตื่น
ว่ะ
หลับอยู่หน้าบ้านเนาะ
เอาอีกแล้วสูตรเก่าอีกเลย
เออสูตรเก้ามันดิ หลับตั้งแต่ขับไปทั้งทางด่วนเพื่อ
ดู
ดึงของไปฮอดบ้านเนาะ
<laughs> ว่ะเพชรคืออะไร
ไว้หนีมันเพราะมันเปลี่ยนเวลานอนพี่อยู่แล้วเวลา11 โมงฮอดบ่ายโมงอ่ะ หลับอยู่หน้าบ้านนั่นแหล้วเลยอ่ะแม่งตื่นขึ้นมาเข้าบ้าน
หมกใส่ใบตองกล้วยนี่คักจัง
โอ้ชัดเจน
เฮ้ยแล้วมันจะไหลออกหมดเนี่ย ไหล
เพราะว่ามันหลายๆเบิด
เออละลายเนาะ
แต่ความร้อนบ่โดนกับบ่ละลาย
ใส่ไผ่ตู้ดีเนาะ ก็ยังหมกสมองหมูนะโอ้
โอ้ยถ้าพี่เฮ็ดนี่ใส่องใส่อ่อนพี่เอามาเบิดเลย ขวาโอ้ย
แม่นแม่น
โรยใส่อ่อน
ใส่เป็นเส้นเลย
เออแม่นใส่เป็นเส้นเออแม่นมันจะวนของมันโอ้กิน
บ่ต้องไปเฮ็ดหยัง
หมูนี่ติดใจนะหมูอ่ะ
หม่องแซ่บมันตัวน่ะ
อืม
บ้า
พระเอกคั่วหนู
ขายหนูอย่างว่าไปสุด
พระเอก
อีแมวผักบัวผักเทียมให้ได้มาบอก ฮะ บอกอีแมวผักบัวมาให้ได้บอก
บักบัวหัวหน่อยว่ะ
อะไรครับ
เด้บักบัวอย่างบานเกี่ยวมาในถุงเดียวหัวมันน้อย หัวน้อยได้หัวน้อยน่ะ
บ่เคยบอกพริกอ่อนเฮ็ดกินเด้ลองก่อนมัน สีบ่ค่อยฉุดฉาดบ่อันนี้ผัดพริกซื่อ
อืม
เดี๋ยวใส่แมสกัน
สิใส่เฮ็ดหยังเนาะ
เดี๋ยว
ครับ
วันอาทิตย์ว่างอยู่บ่
ฮะ
อาทิตย์ว่างบ่
วันอาทิตย์ บ่หวยลูกเอให้ไปฮับหรือว่ามันสิขึ้นมาถ้ามันขึ้นมาก็ว่างไปหยัง ทางไหน
โอ้ยไปหาลูก
เออมันสิขึ้นมาบ่ทันก็ ไป จัดงานอย่างอยู่บ้าน
ฮะ
มีจัดอีหยังวะจัดงานอย่างนี้ไง
บ่ได้จัด
อ๋อ
กันวางอะอยู่เพื่อนอยู่
เออเดี๋ยว บักลุงกับพลทหารมาค่อยว่ากันอีกเดียวก็ได้ถ้าว่างอ่ะ
เออบ่เป็นหยัง
กันไปกับ3 มื้อ 3 คืนพุ่นล่ะ ก็ได้กลับอ่ะ
เราเอาหลัง
ลุกขึ้นลมทวนเนาะ <laughs> ตัวยอดอ่ะ มีที่ไหนอ่ะ
เราข่าวบนหลัง
พากินยังไปทั่วผสมไปทั่ว ลุกขึ้นลมทวน
ซื้อร้านมาได้11 ขวดเหมือนเนาะ อยู่หันอยู่บ้านอีกขวดหนึ่งแล้วเอาให้ขวดหนึ่ง3 ขวด
เราใช้หลุมแล้วคน
จังไรอย่างแน่ทั้งสวมทั้งเจอโอ้โหเป็นไปทั่วเนาะ
สวมมันผมอย่างง่ายว่ะ
อ่า
2 แพ็ค 3 แพ็คหนึ่งสวม
เพิ่มครับ2 ล้าน
เรียบร้อยเรียบร้อย
เออเอารถ ลูกอยู่ไหนอยู่กับแม่เอาอยู่กับแม่ผู้หญิง อ๋อ
เนี่ยมันไม่มีเลยมันขายทาง
เนี่ยไอ้ลูกคนใหญ่เนี่ย อ๋อ ดีแล้วดีแล้ว แต่ว่าเครื่องในอยู่ในตู้เย็นพี่ได้พี่ลืมออกมาว่ะ พี่เฮ็ดรอบแรกอะพี่ว่าเอาไว้หมกใส่หัวปี แต่ว่าประกันชีวิตพี่มีอยู่นะ เสียชีวิตทุกกรณีบริษัทเฮ็ดให้ แล้วก็อุบัติเหตุ แล้วก็ประกันบ้านไฟไหม้เสียชีวิตกรณีที่ อยู่บ้านพักเรามีปัญหาไฟไหม้ ควันหุยๆครับควันหุยๆนี่ละเอิ้นว่าควันหุยๆแซ่บครับ
ความขวาหมู
สั่งมา4 เดือนสั่งมาเทื่อนึงเทื่อละ10 กระปุก แล้วนี่ไปฝากบ้านละปุกละปุกเลย พี่กลับบ้านเดือนละเทื่อนะ พริกมันจะได้บ่เนาะตลก
ฮะ
พริกคือสิบ่ผ่านน่ะ
พริก
มันใส่น้ำนะครับมันมาเอินมือกองเลยพวกข้าวมูเนี่ย เอาของทีละเฮ็ดลงแหว่งทีละบ้าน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 ขวหนูแบบบ้านๆครับ หนูเลี้ยงจากฟาร์มสัญญานี่ลูกโดดลูกโดด รุ่นเอา
ตามสูตรเลย
ตามสูตรวัยรุ่น
ในคลิปก็บอกว่าเฮ็ดบานๆบ่ได้ใส่ซอสหอยบัดนี้
ตามสูตรวัยรุ่นตามสูตรวัยรุ่นครับอันนี้เป็นสูตรวัยรุ่นนะครับ
ได้ เดี๋ยวพอ
เบิ้งพุ่นน่ะ บ่แซ่บก็ไปหาหมอแล้วพุ่นน่ะ เต็มมายาเนาะ ตามสูตรวัยรุ่น แม่ง
รสดี ซีอิ๊วขาวพึกไส้ครับบัดนี้
ตามสูตรวัยรุ่น
ใส่เกลือแล้วบ่
บ่
น้ำตาลกันใส่อยู่เดี๋ยวน้อง
เออบ่ใส่น้อยนึง
บ่เอาไอ้นี่น้ำตาลน่ะ นี่น้ำตาลบ่เอา
บ่
ไปให้สุกไปเรื่อยๆ ไปรุ่นไป
สูตรวัยรุ่น
พอ เลย
พระเอกผมปลดทหารมาแล้วครับพระเอก
มันผิดน้อยหมดว่ะ
ที่ลูกพาชิมว่ะ
พระเอกปลดทหารมาแล้วครับตั้งแต่คลิปแรกไปลงหาป่าอยู่เอง
จ้าเลย
พี่จ่าคือพี่จ่าเลยว่ะเนี่ย
ยังไง
ปากอีตูไทยบ้านห้วยหวายจังหวัดบุรีรัมย์ครับต้องบ้านห้วยหวายเท่านั้นเนี่ยบ้านอื่นก็บ่คืออำเภออื่นก็บ่คือ
น้มยา
บ้านโนนบางอย่างอย่างเดียวพี่หลี พี่หลี
ปลอดสารครับปลอดสาร
ปลอดสารพิษ
สารเนาะ
แม้กระทั่งไอ้กินอยู่บ้านเมียพี่ยังบ่คือบ้านเฮาเลยหอยตู้ไทยน่ะสุดยอดเลย
เดี๋ยวไปขวกไก่เสียพี่
แต่ว่าให้มันพอแข็งๆนะถ้ามันละลายมันจะเป็นน้ำมันไปเลย
เป็นน้ำยาตัวไม่
โอเคนะใส่ผักเลย
อีกหลาย มึนตึบ60น่ะ โอ้ยิ่งว่องอ่ะ แง่ครับ
ถ้าบ่เผ็ดก็ พริกมันน้อยโพด
แม่น
หนูมันหลาย
แต่กี้ว่าเฮ็ดตัวเดียวเนาะ
บ่เป็นหยังดอกบ่เผ็ดนี่หลายกินง่าย
30มันแห้งปวด ตัวดัง
มึงซิมยังเนี่ย
คือแล้ว
คือแล้วมึงซิมแล้ว
แ
นั่นละเกี่ยวเลยน่ะพอเลยน่ะ ได้แล้วน่ะ
เดี๋ยวไอ้ตัวไทยนั่นสุก
แม่นบ่เอาปิดไฟฟ้าไว้ทาง
เห็นเรากัน
หัวส่งเงินแม่ทุเรียนล่ะ เมื่ออันนี้ทางว่าหัวส่งเงินให้ทุเรียนล่ะ ไอ้ไม่ทุนน่ะ พี่นกน่ะ ลูกไปโรงเรียน
คั่วแบบบ้านๆครับเนี่ย ใส่ปลาแดกน้ำเนี่ยน่ะ
ไปโรงเรียน
โอ้กินมาแล้วได้
เมื่อนั้นอีบ่มีเงินเลยบ่มีเงินดอก
อ้อมหนูอ้อมหนู
เบิดครอบครัวล่ะ
คั่วแบบบ้านๆโอ้ควัน
บัด
หุยหุย
อีเนี้ยน่ะไปโรงเรียนวันนี้ที่สอบ บ่มีปากกา ปั่นจักรยานมาจากโรงเรียนคุณมาบ้านมาขอเงิน
มันจะกินบ่เบิดเด้ เอา
พ่อใหญ่ ไปซื้อปากกาอย่างละ5 บาท
เอาไว้ให้ที่กิน
ไปสอบ บาทนี้พ่อใหญ่บอกว่าไปเอาไปในลิ้นชักรถ
กินบ่เบิดมันจะแบ่ง
ไปเปิดเบิ่งมี3 บาท มี3 บาทวันนี้ไอ้วัดกะเล่นไปหาเงินปากพีไปถูใบมะขามให้
วางเทิงโคก
กำนันเอานี่ออกเบิ้งเอาข้างกระทะข้างหน้าไว้ใส่วะ
วางเทิงโคกกันเลย
เอาเนี่ยออกเอาแก้วออก
บาทนี้
เออ
ไอ้ หลายอย่างวันนี้ไอ้เงินนี่เราจะไปใช้ระยะยาวเนาะไอ้ที่ว่าไอ้นั่นนะ โอ้ยฟังออกมายังเลยงงที่ไปใช้ระยะยาวเงิน5,000หรือ6,000นี่ละบ่มีเงิน
เอาพี่แจ๊บ
วันนี้